เอาแล้วนะครับ เราจะมาเริ่มรันโค้ดแล้วนะครับ ใส่ข้อมูลตามที่เราต้องการนะครับ เอ่อ แล้วก็ นี่คือผลลัพธ์ที่ได้นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ตามนี้นะครับ ที่ได้ตามนี้นะครับ ในเงื่อนไขที่หนึ่งนะครับ คุณมีความรู้สึกเศร้า เบื่อหรือหงุดหงิดทั้งวันมากแค่ไหนนะครับ ใส่เลขหนึ่งถ้านิดหน่อย ใส่เลขสองถ้าปานกลาง ใส่เลขสามถ้าขั้นรุนแรงนะครับ ซึ่งที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับ ก็คือข้อมูลเข้าของเงื่อนไขที่หนึ่งนะครับ ส่วนข้อมูลออกนะครับ ก็คือเลขหนึ่งตรงนี้นะครับ เลขหนึ่งตรงนี้ครับ การประมวลผลโค้ดนี้นะครับ ผมใช้วิธี a เท่ากับ float วงเล็บ input วงเล็บ double quote แล้วก็ใส่ข้อมูลเข้าทั้งหมดนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ตามนี้เลยนะครับ เอ่อ ตามนี้นะครับ แล้วก็ผมต้องเอา a a b c d e ตรงนี้ครับ มารวมกันแล้วก็หารห้าครับ เราจะได้ผลลัพธ์แล้วก็การรวมคะแนนนะครับ แล้วก็ถ้า a เอ้ย ถ้า k มากกว่าหนึ่งนะครับ แต่ว่าน้อยกว่า หนึ่งจุดเก้า นะครับ ผลลัพธ์จะเป็นตามนี้เลยนะครับ ถ้า k มากกว่าสองนะครับ แล้วก็น้อยกว่า สองจุดเก้า นะครับ ผลลัพธ์จะเป็นตามนี้นะครับ ถ้า k เท่ากับสามนะครับ ผลลัพธ์จะเป็นตามนี้เลยนะครับ ก็ประโยชน์ของไอ้สิ่งที่ผมทำมานี้นะครับ มันสามารถช่วยได้ว่าใครเป็นโรคซึมเศร้าหรือไม่ครับ ช่วยช่วยดูได้นะครับ แต่ไม่แน่นอน แล้วก็ ถ้าเรารู้แล้วนะครับ เราสามารถปฏิบัติตัวให้ถูกต้องกับคนคนนั้นได้ครับ หรือว่าคนคนนั้นสามารถปฏิบัติตัวได้ถูกต้องนะครับ เช่น ไปหาหมอหรือปรึกษาผู้ปกครองอะไรอย่างนี้ครับ ขอบคุณครับ